สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
นักเรียนรู้จักรูปสี่เหลี่ยมไหมคะ รู้จักและนักเรียนมองในรอบๆห้องสิคะว่าในห้องของเรามีอะไรเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้าง
ทีวีครับ
ทีวีอ่ะอะไรอีกลูกอะไรอีก
ยางลบครับ
อะไรนะ กระดาน อะไรอีกคะ
ลบครับที่ลบกระดานครับ
ที่ลบกระดาน อันนี้ใช่ไหม
ปลั๊กไฟครับ
อ่า อะไรคะ ปลั๊กไฟ เออ มีรูปสี่เหลี่ยมเยอะเลยใช่ไหมคะในห้องนี้ แล้วคิดว่ารูปสี่เหลี่ยมเนี่ยของโทรทัศน์เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า ทำไมนักเรียนคิดว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะมัน
ยาว
มีด้านยาวนะด้านนี้ยาว ถูกไหมอ่า และทางนี้ล่ะคะ
สั้น
อ้าวมันนี้มันสั้นอ้าวเรามาดูอันนี้นะคะ คุณครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักรูปสี่เหลี่ยม ย่อมาจากของจริง อันนี้รูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
ห้า
ฮะ
จัตุรัส
จัตุรัส อันนี้รูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
ห้า
ผืนผ้า และสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนทีวีไหม เหมือนเพราะฉะนั้นทีวีเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ห้า
ผืนผ้า เออ เก่งมาก ทำไมเราถึงเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านักเรียนรู้ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามสองด้านเท่ากัน และมีมุมเท่ากันทั้งสี่มุม แต่ด้านตรงข้ามเท่ากันแค่สองด้าน ซึ่งอันนี้เรียกสี่เหลี่ยมอะไรนะ
จัตุรัส
จัตุรัส นักเรียนดูรูปร่างของมัน ด้านทั้งสี่มันทำไมคะ เป็นยังไงกัน เท่ากัน มุมก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะต้องมีด้านทั้งสี่เท่ากัน แต่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านตรงข้ามเท่ากันสองด้านเท่านั้น เรารู้จักแล้วนะ อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้สี่เหลี่ยม
ผืนผ้า
โอเคค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำสนุกสนุก คุณครูมีกระดาษให้กลุ่มละสิบแผ่น หรือสิบชิ้น กระดาษเรียกเป็นชิ้นกันนี่หนึ่งชิ้น ไปจนถึงสิบชิ้น กระดาษที่คุณครูให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม อะไรคะ
จัตุรัส
จัตุรัส อ่า คุณครูจะให้กลุ่มละสิบชิ้น อ่ะ คุณครูจะแจก แล้วคุณค ครู จะมี กระดาษ รองแผ่นนั้นสำหรับทำกิจกรรมกับ กระดาษบันทึก การทำกิจกรรม นะ อันนี้เอารองไว้เวลาเราถ่ายรูป ให้มันอยู่ในรูปนี้โอเคนะคะ ทีนี้นักเรียนฟังกิจกรรมที่คุณครูจะทำต่อไป ให้ นักเรียน นำสี่เหลี่ยม สองชิ้นเอาวางลงค่ะให้เพื่อนได้ได้ได้นั่นด้วยเราจะไม่ยึดไว้คนเดียวงานเราเป็นงานกลุ่มนะลูกเนาะอ่ะ ให้นักเรียนหยิบกระดาษขึ้นมาสองชิ้น แล้วต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยม บนกระดาษนี้สองชิ้นเท่านั้นค่ะ ต่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เอามาวางต่อกันค่ะลูกลูก
สองแบบ
สองแบบแบบไหนคะลองทำให้คุณครูดูสิคะ
แบบแนวนอนแบบแนวนอน
อ้าวแบบแนวนอนและ
แบบแนวตั้งครับ
อ่าไหนวางดีๆลูกวางให้มันตั้งดีๆสวยๆค่ะลูกเออเพื่อนจะได้เห็นชัดเจนนี่แนวนอนกับแนว
ตั้ง
ตั้งทางนี้ล่ะคะได้กี่แบบคะลูก
สองแบบ
สองแบบแบบไหนคะ
แนวนอนและแนวตั้งครับ
ไหนแนวตั้งโอเคเก่งมาก ต่อไป ถ้าคุณครูจะให้นักเรียน เพิ่มกระดาษสี่เหลี่ยมลงไปอีกสองชิ้นแล้วต่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสิคะเราจะได้รูปสี่เหลี่ยมกี่แบบ ต่อกันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งสี่ชิ้นค่ะลูก ต่อทั้งสี่ชิ้นค่ะ ดูซิว่าเราจะได้กี่แบบ ทั้งสี่ชิ้นต้องเป็นรูปเดียวกันนะคะ อ่า
ใช่เหรอ แบบสาม
ได้กี่แบบคะลูกกลุ่มนี้
สาม
เอาแบบไหนเอาลองลองลองอธิบายคุณครูฟังสิคะเอาแบบที่หนึ่งคืออธิบายด้วยลูก
แบบแบบสี่เหลี่ยม
เอาวางแล้วเอามือออกค่ะลูกวางต่อสวยๆ เอาแบบนี้แบบที่หนึ่งแบบที่สองล่ะคะ เอาแนวนอนและแบบที่สามล่ะคะลูก
ตั้ง
โอ้ได้ตั้งสามแบบ อ่าแนวนอนแนวตั้งแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปอะไรลูกสี่เหลี่ยม ผืนผ้าและไหนลองต่อด้านข้างสองอันสิ อันนั้นก็เรียกรูปอะไรคะ ผืนผ้า แล้วอีกแบบนึงล่ะคะ แบบสุดท้าย ที่เราต่อเมื่อกี้นี้แบบสุดท้าย อันนี้เรียกสี่เหลี่ยมอะไรคะลูก อ่าอันนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเก่งมาก เราใช้รูปสี่เหลี่ยมไปกี่ชิ้นแล้วคะลูก
สี่
สี่ชิ้น ต่อไปเราเพิ่มไปอีกสองค่ะ เพิ่มไปอีกสอง รวมเป็นรูปสี่เหลี่ยมกี่ชิ้นแล้วคะ หกชิ้น เอาไหนเอาสี่เหลี่ยมเล็กหกชิ้นต่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ได้กี่แบบ อ่ะนักเรียนเห็นไหมคะสี่เหลี่ยมเล็กหกชิ้น เราต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้ทั้งทั้งหมดกี่แบบ
สามแบบ
แบบไหนบ้างคะ
แบบแนวนอน
อ่ะแนวนอนแบบนี้รวมแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
ผืนผ้า
ผืนผ้าอีกแบบที่สองละคะ
แบบแนวตั้ง
อ้าวแนวตั้งเอาต่อเลยก็ไม่เป็นไรค่ะลูกเลยก็ไม่เป็นไร แนวตั้ง ต่อกันแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอาแบบที่สามแล้วคะแบบที่สาม อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โอ้เพราะหกชิ้น เราต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ไหม ไม่ได้ เป็นได้แค่รูปสี่เหลี่ยมผืน
ผ้า
นักเรียนค้นพบแบบรูปทางคณิตศาสตร์แบบไหนคะ เริ่มต้นจากจำนวนชิ้นของแผ่นสี่เหลี่ยม จาก
จากสอง
เป็น เป็น
หก
เป็น
แปด
แล้วก็เป็น
สิบ
แล้วที่คุณครูดึงออกทีละสองล่ะคะ ก็จากสิบก็ลงมาเป็นแปดแล้วก็หกแล้วก็สี่แล้วก็
สอง
เออ นี่คือแบบรูปทางคณิตศาสตร์คือการเพิ่มครั้งละเท่าเท่ากันหรือลดครั้งละเท่าเท่ากัน โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
สี่เหลี่ยมสองชิ้นทำรูปแบบได้สองแบบ เพิ่มทีละสองสี่เหลี่ยมสี่ชิ้นทำรูปแบบได้สามชิ้น
สามแบบ
อีกสามแบบ
อ่ะฮะ
สี่เหลี่ยมหกแบบ
หกชิ้น
หกชิ้นทำได้สี่แบบ สี่เหลี่ยม แปดชิ้นทำได้สี่แบบ สี่เหลี่ยมสิบชิ้นทำได้สี่แบบ
และรูปสี่เหลี่ยมที่เอามาต่อกันได้เนี่ยเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ถ้าสิบชิ้นเราเพิ่มเป็นเพิ่มเป็นสิบชิ้นเนี่ยเราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า จำนวนรูปสี่เหลี่ยมกี่ชิ้นคะที่สามารถสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้
สี่ชิ้นค่ะ
สี่ชิ้น นักเรียนจะเห็นว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะที่คุณครูให้นักเรียน เพิ่มชิ้นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทีละสองชิ้นสองชิ้นสองชิ้นยิ่งมีจำนวนชิ้นสี่เหลี่ยมมากเท่าไหร่ก็จะทำให้ได้รูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นและมีพื้นที่ทำไมด้วยคะ
มากขึ้น
มากขึ้นใช่ไหมคะ ยิ่งมีจำนวนชิ้นมากขึ้นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมก็มีพื้นที่
มากขึ้น
มากขึ้น และแบบรูปทางคณิตศาสตร์ที่เราค้นพบก็คืออะไรคะถ้าคุณครูเพิ่มไปทีละสองชิ้นถูกไหมแบบรูปทางคณิตศาสตร์ที่เราค้นพบก็คือเริ่มจาก
สอง
สองแล้วก็ไป
สี่
สี่แล้วก็ไป
หก
และ
แป
แปดและ
ด สิบ
พอคุณครูให้นักเรียนเอาออกทีละสองชิ้นแบบรูปทางคณิตศาสตร์ที่เราค้นพบก็คือ สิบ
สิบ แปด หก สี่ สอง
อ่านี่คือแบบรูปทางคณิตศาสตร์ที่เพิ่มเท่าๆกันหรือลดเท่าๆกันนะคะทำให้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมากขึ้นและน้อยลงตามจำนวนของรูปสี่เหลี่ยมที่เพิ่มหรือลดลง อ่าวันนี้จบแค่นี้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ